ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระจก รถ มอเตอร์ไซค์กันนะ กระจก มอเตอร์ไซค์ เปลี่ยนกระจกมอเตอร์ไซค์ทดแทนตัวเดิม ที่แตกไป ถอดออกมาเลยนะ ก็จะใส่ลงไปตรงนี้เหมือนเดิม แบบนี้เลย จะใส่เข้าไปในตำแหน่งเดิมแบบนี้ครับ เมื่อจัดตำแหน่งเรียบร้อย จะใช้ประแจ2ตัวเนี่ยทำการล็อก ซะ ตัวนี้จะเป็นกระจก มอเตอร์ไซค์ ข้างขวา ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เปลี่ยนกระจก มอเตอร์ไซค์กันนะ